คุกกี้เป็นขนมดอกไม้ จำยี่ห้อไม่ได้แล้วอะกินตอนเด็กเลยอะ ที่มันจะเป็น เดี๋ยวก่อนนะ จำไม่ได้อะ <laughs> มันจะเป็นคุกกี้ใช่ไหมเป็นดอกไม้มีเกสรเป็นไส้รสสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนั่นแหละ จำยี่ห้อไม่ได้แล้วอะ ที่ตอนแรกลูกพับก็ปั้นออกมาเป็นแมวน้องแมวงูพูดอย่างนี้เลยแล้วแฟนเขาก็ลองเอามาปั้นใน 3D แล้วก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ ซึ่งเป็นแมวที่พบเห็นได้ตามทั่วไปทำตองตลาดนะคะทุกคน นี่ ความจริงอะน้องซ้อนกันได้ด้วย แต่ว่าต้องซ้อนกับตัวที่ไม่มีของอยู่ข้างบน มันก็จะวางเข้าไป นี่จุง น่ารักไหมแต่ว่าตัวนี้จะทำเป็นแพนเค้กนุ้ยนะเป็นกระรอกแดงใช่ไหมของเราก็มีทำเป็นขนมปังยุ้ยเป็นขนมปังไส้ช็อกโกแลต เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเพ้นออกมาได้หรือเปล่า ต่อไปก็คือจะต้องล้างด้วย พวกน้ำยาล้างจานเนี่ยเพราะว่าเวลาเราใช้ เวลาเราปั้นอีพ็อกซี่ใช่ไหมเราก็จะต้องใช้พวกวัสลีนอะไรเงี้ยจะมีน้ำมันเคลือบๆอยู่บางทีจะทำให้สีแบบหลุดได้หรือแม้กระทั่งตัว ของเวลาสั่งลงหล่อเรซินอย่างเงี้ยเขาก็จะบางทีจะมีแบบน้ำมันอะไรเงี้ยนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดจ้ะ อื้อหือ
ให้เผ่าพันธุ์ วิญญาณดาบเล่มนี้จึงถูกไปยังข้อความบนอนุสาวรีย์ดาบหินบริเวณหน้าทางเข้าที่อ้างถึงวีรชนหนึ่งเดียวที่ลุกขึ้นสู้ฟัดฟรี เพราะว่าท้ายสุดแล้ววีรชนผู้นั้นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปพร้อมกับความแค้นที่สั่งสมเอาไว้ เอาล่ะจากนั้นเราจะกลับไปหาเอนก้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วต่อด้วยตัวเองไปตามนี้นะครับ
ก็จะมีอย่างนี้ 4 ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็น ตะกร้า สำหรับคนที่ ได้ตัวพิเศษไป นี่ก็เป็นถุง สารพัดสิ่งจิงเกอร์เบล อันนี้ก็คือแบบสีเพี้ยนเซ็งมาก อันนี้ สวัสดีค่ะ
กันดั้ม
ใช่หัวกันน้ำ เป็นยุ้ย
อันนี้สั่งใช่ สามบล็อกรวมกัน ในอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์เนี้ยผมเตรียมงานอันนี้ด้วย ใช่ยังนรกอยู่ครับอันนี้ ใช่ใช่
ในที่สุดงาน TTE ก็จบลงไปด้วยดีค่ะ ดีใจมากๆเลยที่ได้มาออกงาน ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแต่ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านสภาพก็คือ มึนทั้งห้องทำงานแล้วก็คนทำนะคะ <laughs> ยังไงก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์หรือว่าทำให้เพลิดเพลินกันไปได้เนาะหายเหงาอะไรอย่างนี้ ยังไงก็ถ้างาน TTE ปีหน้านะคะ ถ้ามีโอกาส ได้ไปจัดงานอีกก็ไปเจอกันได้นะ สวัสดีค่ะ